สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แบ็คใหญ่รู้แต่แรกคงไม่กล้ายุ่ง อดีตศัลยแพทย์ลั่น คดีแตงโม แบ็คใหญ่มาก ถ้ารู้แต่แรกคงถอดใจไม่กล้ายุ่ง นายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่นัก แต่พอรู้ความจริงอะไรบางอย่างในคดีของแตงโมเข้า ก็เลยอยู่เฉยไม่ได้ พร้อมประกาศสู้สุดตัวจนกว่าจะได้รับความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏ ซึ่งทำเอาเจ้าตัวนั้นจัดหนักจัดเต็มแบบรัวๆไม่มีแผ่ว ซึ่งล่าสุดนั้นในวันที่ 19 พฤษภาคม คุณหมอได้มีการโพสต์ข้อความแปลกลงใน Facebook ส่วนตัวว่า บาดแผลเพิ่มมาได้อย่างไรผบ.สถาบันนิติเวชแถลงว่า ตรวจบาดแผลครั้งแรก 26 กุมภาพันธ์ พบว่ามีบาดแผลทั้งหมด 26 แผล และไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้อีกเลย เรื่อง 11 บาดแผลนั้น ตนไม่ทราบว่าจริงๆ แล้วเป็นข้อมูลจากแหล่งใด นิติเวชแถลงผลการชันสูตรครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาระบุได้ว่าเกิดจากของมีคม แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่ หลังจากนั้นสื่อมวลชนเกือบทุกสำนักได้ลงข่าวทำนองเดียวกันว่ามี 11 แผล แผลใหญ่เกิดขึ้นจากวัตถุกึ่งมีคม และวันที่ 4 มีนาคม ทีมแพทย์นิติเวชแพทย์ 1 ผู้ช่วยแพทย์ 1 ช่างภาพ 2 ได้ทำการทดลองเปรียบเทียบกับใบพัดเรือ ซึ่งเป็นวัตถุพยานกับบาดแผล แผลขวา 5 ซ้าย 8 วันที่ 22 มีนาคม ชันสูตรครั้งที่ 2 ซึ่งเลขารัฐมนตรียุติธรรมได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า คือวันที่มีการประชุมผมก็ได้ยินหมอที่อยู่ในห้องอีกเป็น10ชีวิต ผมว่าห้องนั้นเกือบ 20 คนได้ยินชัดว่า บาดแผลในเวลานั้นมีจำนวนทั้งสิ้น 11 แผล หรือมากกว่านั้นแต่ไม่ถึง 20 แผลแน่ๆแต่ว่าไม่ได้เห็นในรายงานนะ เพราะว่าท่านหมอนิติเวชพูดในที่ประชุม หลังจากนั้นก็ได้ไปที่ห้องผ่าพิสูจน์ในตอนบ่าย ซึ่งผลชันสูตรครั้งที่ 2 มี 22 แผล และก็ได้ทำรายงานผลการชันสูตรอันหนึ่งสายลับโรมานอฟแอบสืบมาว่าไม่ได้มีการแจ้งกรรมการชันสูตรครั้งที่ 2 ให้ทราบ เรื่องได้มีการทดสอบใบพัดเรือกับร่างและบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาเข้ากันได้กับใบพัดเรือแต่ประการใด และไม่ได้บอกให้กรรมการทราบว่าทั้งหมดมี 26 แผล แต่พูดเพียงแค่ 11 แผล แต่พอตอนช่วงบ่ายกรรมการไปชันสูตรนับแผลดูมี 22 แผล ที่จริงยังมีรอยก้างปลาเล็กๆอีกที่ต้นขาขวาด้านนอก แต่หมอยังไม่ต้องนับ หลังจากการชันสูตรครั้งที่ 2 ก็ไม่ได้มีการชันสูตรอีกและยึดตัวเลข 26 แผลไม่ได้แก้ไขปรับปรุงตามรายงานของกรรมการและมีการส่งข้อมูลให้กับตำรวจภาคหนึ่งว่า 26 แผลแผลใหญ่เย็บแล้วเป็นรูปตัว S เข้ากับใบพัดเรือคล้ายกับแผลของชาวต่างประเทศ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ